ฟองลืมๆสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bottoms Up นะครับผมอยู่กับผมฟินนะครับผมและนี่คือช่วงหมดแก้วหมดจาน และในเมื่อรายการเราเนี่ยมันชื่อหมดแก้วหมดจาน เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลย อยากจอกดิ
เสียงในคลิปนี้มันอาจจะแปลกๆนะครับก็ซื้อไมโครโฟนมาใหม่กำลังคลำอยู่ว่ายังไงถึงจะดีก็ถ้าเกิดว่าเสียงนี้มันเหี้ยมากก็ทนฟังไปก่อนนะครับผม ในเมื่อเราชื่อหมดแก้วหมดจานเราจะมาทำอาหารกันและในวันนี้เนี่ยคุณคิดว่าเราจะมาทำอาหารอะไรกันคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าโปรตีนหลักของเรา มีปลาดอลลี่นะครับผมถ้าทายวันนี้เราจะมาทำอะไรกันใช่แล้วเราจะมาทำอาหารที่เหมาะสำหรับการดื่มมากที่สุด Fish and Chips ไม่ได้ทำยากอะไรก็แค่ปลาทอดชุบแป้งทอดที่คุณถูกร้านแพงๆหลอกขายคุณประมาณ300 บาทแต่วันนี้เราจะมาทำแบบโคตรถูกโคตรง่ายก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาทำซอสทาทาร์ของเราก่อนนะครับ <laughs> คุณอาจจะเห็นว่าเวลาทำคลิปทีไรเนี่ยมายองเนสแม่งเป็นขวดใหม่ตลอด แน่นอนครับ ของจริง เริ่มที่การ หั่นเลมอน มา เฮีย ถือมีดเป็นของเล่นเลยกู ผมไม่ชอบกลิ่นเลมอนมาก เรียบร้อยครับเลมอนแล้วก็ใส่เยอะๆเนี่ย
What?
กูเปิดไปแล้วเหรอเมื่อกี้
ใช่
จริงๆแล้วผมเนี่ยชอบแตงกวาดองมากใครหลายคนเห็นแล้วอาจจะอีนะครับว่าแตงกวาดองเนี่ยมันไม่อร่อย บอกเลยว่าถึงมากผมชอบมาก พวกคุณนี่ไม่ชอบแตงกวาดองคุณทำเหี้ยอะไรกันอยู่ มึงชอบไหม
อ๋อ
ไปหัดแดกซะโตได้แล้วพวกมึงอ่ะ ไม่ได้สั่งแมคโดนัลล์แล้วบอกไม่เอาแตงกวาดองเหี้ยเขาคิดมาแล้วว่ามันเข้าเข้าใจปะเขาคิดมาแล้วสับให้เป็นเล็กๆนะครับ เหี้ย นี่ต้องอย่างนี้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 เลยอย่างนี้เลย น่าประมาณนี้นะครับผมโหเยอะมาก เราก็จะ ประมาณนี้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเยอะไปละมายองเนสของเราไม่ได้ซื้อใหม่ทุกครั้งที่ถ่ายแบบตั้งใจซื้อมาเพื่อถ่ายนะครับคือแดกหมดจริงๆเน้นๆครับเน้นๆ อย่าลืมว่านี่คือรายการหมดแก้วหมดจานนะครับผมเราจะต้องกินเบียร์ไปด้วยตอนทำอาหารแล้วก็ไปรู้นะว่าจะมีใครนิ้วขาดไหม ดีจองมัสตาร์ดนะครับผมเปิดนี่ใส่ขี้มือกูลงไปด้วยอร่อยเลยพวกมึงเลมอนนะครับ
เค็มปาก
ว่ามัน ไม่ค่อยเหมือนที่กินที่ร้านเลยเนาะมึงว่าไหม
ใช่
ไอสัตว์เหมือนมายองเนสกูชอบแบบนี้แหละพวกมึงจะทำไมซอสได้แล้ว <laughs> หลังจากที่เราเลอะเทอะกับการทำซอสทาท่าที่ไม่ใช่ทาท่าเพราะว่าขาดวัตถุดิบหลักไปเกือบครึ่งเราจะมาเลอะเทอะกันต่อครับด้วยการทอดเฟรนช์ฟรายและแน่นอนคุณไม่เห็นว่าตรงนี้มันมีมันฝรั่งอยู่ไม่มีเขียงหรือมีดเอาไว้ทำเฟรนช์ฟรายนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะกูมีตังค์ไงกูมีตังค์กูเลยซื้อแบบที่มันทำมาแล้วไง เขาไม่ได้ขายนะเนี่ย ไอ้เหี้ยโชล่าเลยกูมีเงินก็ใช้เงินนะครับเติมพลังกันหน่อย เจอไปยัง ได้แล้วเหรอเฮ้ยแต่ปลาต้องชุ่ม
มันชุ่มแล้วมันชุ่มแล้วมึงทอดทีละชิ้นได้
เอาตรงๆนะคนที่ทำอาหารเป็นไม่ใช่กูหรอกเป็นไอ้เหี้ยที่ถ่ายกูทำอยู่นะครับ
ผมไปเหี้ย
เอาอีก เอาละครับมันฝรั่งเราเรียบร้อยเราจะมาตักมันนะครับขึ้นตอนที่น้ำมันยังร้อนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสมันเลยนะครับเพราะว่าพอความร้อนของน้ำมันจะทำให้แบบพวกเกลือหรือว่าสมุนไพรใบอะไรที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยมันจะละลายแล้วก็หอมขึ้นนะครับฟังเสียง เราจะมาปรุงรสเฟรนช์ฟรายของเราด้วย Mix Herb นะครับผมเต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นสมุนไพรนะครับเกลือครับไม่ต้องกลัวเค็มช่างมันผมอยากใส่ปาปริก้าครับผมจริงจังหวะนี้ใส่รสดีไปเลยก็ได้นะ ว้าวชิบะชิมดิ สักชิ้นไหม เรียบร้อยครับเป็นไฟของเราถือว่า well season อร่อยหลังจากนี้นะครับเราจะมาทำแป้งสำหรับ fish and chips ของเราที่นี่เราชอบทำอะไรให้มันลำบากเราใช้แป้งสาลีนะครับผมกับ corn starch นะครับสองอย่างนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบของแป้งที่แบบว่ากรุบกรับหนุบหนับนะครับอันนี้คือเป็น go to ของผมเลยเวลาผมทอดอะไรเนี่ยใช้2อย่างนี้ตลอดเพราะว่าบางทีแป้งทอดสำเร็จรูปเนี่ยมันจะปรุงรสมาแล้วเราจะมีแป้งแห้งกับแป้งเปียกนะครับผมอย่างละครึ่งครึ่งไป อาจจะเห็นโลโก้เต็มไปหมดคลิปนี้ไม่มีใครจ่ายนะครับและในแป้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรุงรสเพิ่มได้ด้วยนะครับผมเกลือไม่ก็ปาปริก้านะครับถ้าเป็น fish and chips ผมก็จะไม่ได้ใส่อะไรเยอะมาก แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับผงฟูของเราจริงๆกูลืมไปแล้วแหละเมื่อกี้ผงฟูเนี่ยจะทำให้แป้งเราเนี่ยฟูฟ่องตอนทอดนะครับกรุบกรอบใส่นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะครับทั้งแป้งแห้งแป้งเปียกเลย อันนี้คือแป้งแห้งของเรานะครับในจานแบนนี้ซึ่งแป้งเปียกเนี่ย แน่นอน เบียร์ทำให้แป้งของเรายิ่งฟูนะครับผมคงต้องเพิ่มเบียร์แล้วล่ะครับคุณตากล้อง นี่ต้องงี้ ฟูๆอย่างนี้ในกล้องเห็นไหมครับผมแป้งยิ่งเหนียวนะครับพอทอดออกมาเนี่ยมันก็จะยิ่งหนาเราก็ต้องชั่งน้ำหนักเอานะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมรักตัวเองด้วยครับทุกคนรินเบียร์ตัวเองด้วยตอนนี้ทั้งแป้งแห้งแป้งเปียกเราพร้อมแล้วครับขาดอะไรขาดเบียร์ลงกระเพาะ มาครับปลาดอลลี่ของเราปลาดอลลี่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือปลาสวายนั่นแหละครับผมเราตั้งชื่อให้มันเวอร์เหมือนกันนะครับมันคือปลาสวายขาวนะครับโอ้ยหัวเถิกหัวเถิกหัวเถิกเราจะเอาปลาเนี่ยมาคลุกกับแป้งแห้งก่อนง่ายๆนี่ จริงๆแล้วนะครับถ้าชุบแป้งเปียกแล้วเนี่ยเราเอาไปลงกระทะเลยก็จะดีนะครับแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะชุบแป้งเปียกแล้วก็มาพักเอาไว้ก่อน มันครับมันเลอะเทอะหน่อยเลอะเทอะคือได้เรียนรู้ว่ามึงอย่ามาทำรายการทำอาหารเลยเหนื่อยน้ำมันร้อนนะครับเราจะเอาปลาของเราลง เดี๋ยวทอดทีละชิ้นนะครับเพราะว่ากระทะมีแค่นี้เราดูสีเอานะครับไปอยู่ตรงกลางไอสัตว์ไปอยู่ตรงกลางมึงจะว่ายไปไหนอะฮะมึงจะกลับไปเมดิเตอร์เรเนียนเหรอมันตายแล้ว ปล่อยวางแล้ว นี่นะครับปลาของเราสวยงามฟังเสียง เราจะมาจัดจานของเรากันนะครับให้มันสวยงามและแน่นอน อาหารดีๆคู่กับจานดีๆครับผม เลอะเทอะเหมือนกันนะเนี่ยเมนูนี้ชิ้นไหนสวยสุดชิ้นนี้เหมือนไปหน่อยนะครับเอาไว้ข้างล่าง แต่ก็มันฝรั่งเราง่ายๆครับฟิชแอนด์ชิพเป็นเมนูง่ายๆแต่ถ่ายมา2 ชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ยแค่เห็นหัวใจกูก็จะหยุดเต้นน้ำมันล้วนๆน้ำมันล้วนๆแล้วก็อย่าลืมนะครับซอสทาท่าที่ไม่ใช่ทาท่าของเราขอชิมอีกสักรอบ ถึงเราจะลืมอีกอย่างไปได้ยังไงครับผม เลมอนครับเอาไว้บีบโอ้ยเหี้ยแม่งสวยสัตว์ไอ้ไม้ โอ้ yo look at this shit bro นี่นะครับ Fish and Chips ของเรานะครับผม น่าเป็นไง ถึงไหมแค่หน้าตาก็ดูแล้วว่าน่าจะถึงนะครับมาเราจะมาลองชิมว่ามันถึงจริงไหมขอชิมมันฝรั่งก่อน แล้วมันบีบเลมอนของเรากัน ผมว่าถึงผมขอจิ้มแดกเลยแล้วกันนะ bottoms up เฮีย fish and chips ดีๆแบบนี้ต้องคู่กับเบียร์ดีๆครับผม เฮียอร่อยสัตว์ใหม่มาชิมมึงมาชิมมึงเดินเข้ามาใกล้กูเอาชิ้นที่เหมือนคุยไป
ลึกๆนะ
เออลึกๆเลย อือหือ นะครับผม fish and chips ในตอนนี้ของเราถือว่าสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันไหนพวกผมได้เปิดร้านอาหารชื่อ Bottoms Up จริงๆนะครับเมนูนี้มาแน่นอนครับแบบนี้เลยนะแบบเยี่ยๆแบบนี้เลยนะจบไปแล้วนะครับสำหรับ Bottoms Up ตอนนี้หมดแก้วหมดจานนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วย เพราะว่าเหนื่อยมากร้อนมากนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกันจริงๆอร่อยมากแม่งกรอบจริงเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี่ไม่ได้แพงเท่าไหร่เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากลองทำก็ไปลองทำกันดูนะครับแต่ว่าอย่าทำตามผมเลยนะครับเพราะผมก็มั่วซั่วมาเหมือนกันอย่าลืมนะครับดื่มอย่างมีความรับผิดชอบด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับ Bottoms Up หมดแก้วหมดจานและผมฟิน เจอกันใหม่ครับผม